สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับผมคลิปนี้ก็มาตามตอนแนวทางตัวเลขวิ่งของป้าเล็กเด้อครับผมเลขวิ่งป้าเล็กครับพี่น้อง แล้วก็เลขอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเลขฝันของเพิ่นครับผมเลขฝันป้าเล็กก็ถือว่า ฝันแม่นครับผมเนาะแต่ละคลิปแต่ละงวดครับผมครับคลิปนี้ก็ ปีใหม่แล้วครับผมครับแนวทางตัวเลขก็ ของปูก็อาจจะเดินดีได้อครับผมจังใดกับมาตามกันต่อ สู่กันต่อครับพี่น้องเนาะสิบเจ็ดมกราคมหกสิบเจ็ดแนวทางตัวเลขวิ่งพร้อมกับเลขความฝันป้าเล็กครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับป้าเล็ก เขามาเชียร์กับขอขอบพระคุณป้าเล็กเด้อครับผมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข กับป้าเล็กกันเลยครับ น้ำเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
นะ จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีปีใหม่เด้อครับป้าเล็ก
จ้ามันหมานบ่เนาะ
โอ้ยเรื่อยๆครับป้าเล็กครับผมใส่หนีคือเก่าครับผม
จ้า
อันเป็นจังไดหมานบ่ครับผม
หมานจังได้ฝัน ฝันเห็นนายหลวงเนาะ
ในหลวงครับ
ซื้อเจ็ดเก้า
ครับ <laughs> ออกแปดเก้า
เออ
อืมเสียดาย อันเป็นจังไดป้าเล็กช่วงนี้เลขวิ่งปูปูเพิ่นก็ให้คือเก่าเนาะ
จ้า
ลองเบิ่งครับผม ปีใหม่แล้วครับผม แล้วเลขคำนวณเพิ่นมา กินข้าวแลงกับหยังเนาะครับผม
แต่มันสิ อัน ปิ้งเนี่ย
โอ้ปิ้งเนื้อ ครับ
มาเด้อ
<laughs> เลขครับผม ครับผม ครับ เอามาตามกันต่อพร้อมกับเลขความฝันเด้อครับผม ถือว่าฝันแม่นอยู่ดีนี่ ฝันไปเนาะครับผมตั้งแต่เลขออกมานี่
ฝันแล้ว
โอเคครับผม เอา เอาเลขปูก้อนก็ได้ครับผมเลขวิ่ง
แปดกับห้า
แปดกับห้า
จ้า
ครับผม แปดกับห้า แปดกับห้าวิ่งบนล่างครับพี่น้อง ครับ
มักหยัง
ตอนนี้หาก็ถือว่าดังอยู่ครับผมปลาเล็ก ครับ หากระดัง
เออ
แปดกับ กับเป็นหูบดังคือกันครับผม แต่ว่าก็จะสู้เก่าบ่ได้เก่ากับหานี่ดังมากครับผม
เออ
ครับ เอาปลาเล็กจับให้เบิ่งดูครับผมนี่ จับตามเลขวิ่งปูนี่ก่อนที่เขาเลขฝัน ครับ
มักตัวใดล่ะมันสิบ่ห้าศูนย์บ่มักบ่
ห้าศูนย์ ครับ
ห้าศูนย์แปดศูนย์นี่
ห้าศูนย์แปดศูนย์ครับผม เลขวิ่งปูครับ
แล้วมันมันจะบอกออกตัวเก่าเตียวฝันได้ขี่รถคันเก่านี่ มันมี มันมี
ครับ
แปดห้าห้าหนึ่งเนี่ยฝันได้ขี่มันอีกนี้เดียว
เอาหาหนึ่งครับผม
ห้าหนึ่งห้าแปดเนี่ยเนาะ
หาหนึ่งหาแปด อันเลขเลขอันทะเบียนรถของป้าเล็กคือ แปดหาหนึ่งบ่ครับ
แปดห้าห้าหนึ่ง
อ๋อแปดห้าห้าหนึ่ง นี่ที่จะเว้าความฝันนี่ก็คือฝันนั่นอันเรื่องนี้บ่ป้าเล็ก
อันนี้ฝันแต่ตอนวัดอันที่ฝัน ล่าสุดมันนี่ฝันว่าอัน มี มีหูบึ้งน่ะอยู่ในจุมปวกว่าสันแล้ว จุมปวกนั้น กระบอใหญ่กระบอน้อยน่ะ
ครับผม
มันมีมันมีสามหู
บึ้งมีสามหู
แล้วทีนี้อันสองหูแท้มันบ่มีเกี้ยมันว่าสันที่เกี้ยขาวๆมันอยู่ในหูมันน่ะเนาะ
ครับผมที่เขาจะปิดไว้ยามเขานอน ครับผม
เออ แล้วทีนี้เอาสองหูนี่บ่มีแท้มันที่ที่บ่มีแม่มันเนาะว่าอย่างนี้เนาะในฝันนะเนาะ
ครับผม
มันต้องมีหูเดียวนี่แม่มันนะว่าอย่างนี้
ครับ
ตัวบึ้งมันเป็นหยัง
อืม
แปดบ่
ตัวบึ้ง ตัวบึ้งมันแมงมุมเนาะแปดขา
เดี๋ยว คิดว่ากันนะ
อืมแปด แปด แปดปูกับเข่าปูอยู่แปด แต่ว่าสิแปดหยัง แปดมีสามหู
น่ะ
ครับ หูหูหนึ่งบ่มีเกียร์ครับผมบ่มีใยเพิ่น อีกสองหูมีเห็นบ่ปลาเล็ก ครับ
มันมีหูเดียวมีเจี้ยมันน่ะ
อ๋อมีมีมีเกียร์อยู่หูเดียว
แม่น
ครับ
แล้วศูนย์ที่บ่มาอยู่หวะเนาะคือ
โอ้เห็นหูบึ้ง
มันเห็นศูนย์
นี่ตีซอยกันเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าบึ้งนี่ก็แนะนำบึ้งแมงมุมก็แปดขาครับผม ครับ บึ้ง เอา
วัดวัดแล้วนี่แกความฝันให้อัน
ปลาเล็กสิตี
ตู้น้องฝันอยู่
ครับผม
ฝันว่านายหลวงให้มาจับป้ายซอยว่าสั่น
โอ
รอ้เก้าน่ะ
แปดสิบเก้า คือบ่ซื้อแปดเก้าแน่เนาะ
อันว่าอัน
<laughs>
อันตู้น้องว่าเอามันจะบอกบอกออกอายุคนตีป้าเล็กว่าสั่น
ครับ
แล้วอีนี้หางป้ายป้ายหางป้าเล็กจับนั้นมันเห็นเจ็ดเก้าบ่เนี่ย
โอ้ยมาบังอีกเนาะ
เออ แล้วทางทางตู้น้องมา เอ้ามันจะบอกอายุเราตีว่าสันเก้ากับเก้าอยู่แล้วว่าอายุเราแปดเก้าเก้าแปดดีว่าสัน
ซื้อจักติดไว้จักหน่อยบ่ล่ะครับ
บ่
<laughs> ดวงเนาะ
ซื้อ
<laughs> โอ้กันไว้
ซื้อเอาแต่ป้ายเห็นป้ายนำเพิ่นเนาะเพิ่นเอิ้นไปจับป้ายซอยเนาะ
ครับ ครับ
อีอีเล็กเฮาอยู่ข้างบนพุ่นเนาะเราพัดอยู่ข้างล่างเนาะมาลงมาลงมาจับป้ายซอยแดงเสีย
ครับผม โอ้แต่ทางใต้อีกต่างหาก
เออ
ฝันคิวขนาดเลยครับผม แต่ว่างวดนี้ป้าเล็กสองฝันฝันสองรอบเด้อครับผมฝันต่องวดก็ฝันเห็นทะเบียนรถครับผมฝันเห็นรถว่าได้ขี่รถ
เออ
และย่านออกตัวเก่าที่ครับ
จ้ะ
จะจะเริ่มตามเจ็ดเก่าได้สนะ ตกที่ฝัน
เนาะ เจ็ดเก้ามันที่ซื้อได้บ่
โอ้ดังเล่นบ่ครับตอนนี้
แม่น
ตอนนี้ขายลอตเตอรี่บ่ป้าเล็ก
บ่ขายมีแต่หลาน
โอ้ ร้านขายคือเก่าแต่ว่าตอนนี้ก็ลอตเตอรี่เจ็ดเก้านี่ดังแล้วบ่ครับ
จ้ะ ดังหลักเก้าเขาดังหมดแล้วนะ
อืม ลักเก่าซื้อบ่ได้แล้วครับผมลอตเตอรี่กวดเรียบ
แม่น มันซื้อบ่ได้
อืม ครับ เอาก็ตีซอยกันเด้อครับพี่น้องเลขบึ้งอ่าเพิ่นฝันว่าเห็นหูบึ้งครับผมสามหูครับ แต่ว่าหูหนึ่งมีเกียร์ปิดไว้ครับผม ครับ บ่รู้ว่าสิเป็นแปดหนึ่งหรือว่าแปดสามครับพี่น้องเนาะครับผม แปดหนึ่งหรือแปดสาม ครับ
จุ่มพวกมันเป็นหยังหั้นนะบ่เคยฝันจากแกนะ
แต่ว่าเห็นชัดๆคือจอมปลวกบ่ครับ
แม่น
จอมปลวกแล้วก็มีบึงหูบึงอยู่ครับผม นี่คือฝันล่าสุดเด้อครับผม แต่ว่าฝันต่องวดก็คือฝันว่าได้ขี่รถอัน อันกระบะเพิ่นนี่แหละครับผม เลขทะเบียนรถก็คือแปดห้า ห้าหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาจังไดคือว่าเลขจะออกตัวเก่าครับป้าเล็ก
<laughs> จักเด้อ
คือว่าฝัน ฝันได้ขี่รถคือว่าเลขจะออกตัวเก่าซะนี่
ก็จักแล้วมันออกไปแล้วดินาเลขแปดห้านะ
อืมความหมายคือตัวนี้
มันออกวัด เออมันออกวัดก่อนท่านดิ
ครับแปดห้านี่คือออกงวดก้อนที่มาออกแปดเก้า
แม่น
หาหนึ่งคือว่าออกอาจสิออกปีที่แล้ว
ออก แม่น
เก้าหาหนึ่งหรือว่ายังไงครับพี่น้องเนาะเลขตัวนี้ ระวังให้ดีครับผม ครับพิจารณาเบิ่งไปน้ำกัน ค่ะถ้าแม่นออกสองชุดนี้ก็คือเลขวิ่งปลาเลขนี่เขา เขาหมดเลยครับพี่น้องเนาะแปดหาครับผมแปดกับหาเลขวิ่งเพิ่น เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะมานำเสนอเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมตอนรับอ่าปีหกเจ็ดครับพี่น้องแนวทางตัวเลขของป้าเล็กครับผมเทิงเลขวิ่งเทิงเลขฝันเก่ามาเชียร์กะสิรบกวนป้าเล็กซ้ำนี่เด้อครับป้าเล็ก
จ้า
ครับอยู่ดีไม่แห้งครับผมร่ำรวยโชคดีปีใหม่ไปน้ำกันครับป้าเล็ก
จ้าจ้าจ้า จ้า
ครับ สวัสดีครับ
สาธุ จ้า
เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมแนวทางอ่าเลขวิ่งป้าเล็กบนล่างครับผมแปดกับห้าครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นต้นปีครับผมลองเบิ่งสูตรปูครับแล้วก็ป้าเล็กจับให้ก็มีห้าศูนย์ แปดศูนย์ ห้าหนึ่ง แปด ห้าแปดครับพี่น้องเนาะห้าหนึ่งห้าแปดกับมาสอดคล้องกับเลขฝันของเพิ่นแหละครับผมฝันต่องวดฝันว่าได้ขี่รถครับผมขี่รถของเพิ่นนี่แหละครับผมทะเบียนรถก็คือแปดห้าห้าหนึ่งครับพี่น้องเนาะแปดห้าห้าหนึ่งครับแล้วก็ฝันล่าสุดนี่ครับผมน่าจะสองสามมื้อที่ผ่านมาหรือว่าคืนวันพระครับผมฝันว่าเห็นจอมปลวกเลยครับข้างจอมปลวกนี่จะมีหูบึ้งครับผมหูบึ้งอยู่สามหูครับอ่าสองหูนี่บ่มีบ่มีใยครับผมบ่มีใยเคลือบก็มีอยู่หูเดียวที่มีใยเคลือบอยู่ครับผมก็พิจารณาเอาเด้อครับพี่น้องตีเบิ่งไปนำกันครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมโชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์ครับผมขอให้โชคดีครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ